ผมกลับถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ จะรีวิวเกม วันนี้มีเกมใหม่ออกด้วยครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเกมใหม่ พี ซี ด้วย แล้วก็ของ พี ซี ด้วยนะครับ อ้าว โอ้โห นี่ นี่ดูครับ นี่เป็นพาเป็นพานเลยครับ โอ้โห กินไม่เบื่อเผื่อใคร ไม่เบื่อใครเลยครับ ไม่เผื่อเลย เนี่ยเพื่อนไม่ให้เพื่อนกินบ้างนะเพื่อน
ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วไหนอ่ะ
นั่นไง
โอ้โห นี่ครับ เผื่อเพื่อนจริงๆ โอ้โห เพื่อนบอก โอ้โห กู มึงมีตั้งเยอะ เนี่ยเป็นพานเลยดูเลย ดูมันกิน โอ้โห มันให้เพื่อนกินแค่นี้เองครับ ตั้งหนึ่งเม็ด โอ้โห
อุ้ย
เอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหมครับ เอาสักหน่อย เออขำไม่ชอบอ๋อ เล่นเกมอะไรเล่นเกมอะไร อ๋อ Roblox นี่อะไร
ฟรีไฟ
เกมอะไรครับ เกมอะไรครับ
ฟรีไฟ
Free Fire ไม่ใช่ไอ้ควายนะฮะ Free Fire โอ้ครับ อาจารย์เฉียบ อ้าว นี่มัน วีรบุญหนักเองนี่หว่า ดูอะไร
อุ้ยยังไม่ทัน
อยู่ตลก
หาหาไม่จำกัด
ดูตลกฮาไม่จำกัดไม่ใช่เหรอ
อืม
สนุกไหม
ได้หรอก
แล้ววันนี้ไปหาแอนยัง
มันไป
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ไวนะครับเขาเดี๋ยวนี้เขามีเมียกันไวมาก เดี๋ยวเราไปรีวิวเกมครับ วันนี้ผมจะ เล่นเกมใหม่ ผมยังไม่รู้มันชื่อเกมอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับ สวัสดีครับ